ด้วยสภาพการจราจรที่คับคั่งบนมอเตอร์เวย์ เมื่อมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรบางส่วนด้วยเหตุผลสำคัญ อาทิ เกิดอุบัติเหตุ มีการก่อสร้างหรือบำรุงรักษาทาง ปัจจัยดังกล่าวล้วนส่งผลต่อสภาพการจราจร รวมถึงความปลอดภัย ทั้งสำหรับผู้ใช้บริการและบุคลากรของมอเตอร์เวย์ แขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงจึงได้จัดทำโครงการยกระดับความปลอดภัยการทำงานในพื้นที่มอเตอร์เวย์ เพื่อยกระดับความปลอดภัย เน้นมาตรฐานการปฏิบัติงาน พร้อมเปิดตัวรถ Bumper หรือรถกันชน เริ่มปฏิบัติการในสองพื้นที่นำร่อง คือหมวดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองคันนายาว และหมวดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองลาดกระบัง ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับความน่าสนใจของรถ Bumper หรือรถกันชน มีที่มาจากรถดูดกวาดเก่าที่ชำรุดและปลดระวางแล้ว ซึ่งแขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองได้นำมาปรับปรุง โดยเสริมอุปกรณ์ไฟที่ยกสูง เพื่อให้ผู้ใช้ทางสามารถเห็นได้ชัดเจนในระยะไกล ติดสติกเกอร์สะท้อนแสง และติดตั้งอุปกรณ์ดูดซับแรงกระแทกหรือ Crash Cushion ที่มีอยู่เดิม ด้วยตัวรถที่มีน้ำหนักมาก ประกอบกับคุณสมบัติของอุปกรณ์ที่ติดตั้ง จึงสามารถซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี กรณีเกิดการชน นับเป็นการดำเนินงานที่เกิดประโยชน์ และประหยัดงบประมาณได้อย่างดียิ่ง ต่อจากนี้ระหว่างการก่อสร้าง การบำรุงรักษาทาง และงานปฏิบัติการกู้ภัยของมอเตอร์เวย์เราจะได้เห็นรถ Bumper ทำหน้าที่รถกันชน เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ และเจ้าหน้าที่ของมอเตอร์เวย์ขณะปฏิบัติหน้าที่ สำคัญที่สุดคือขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เน้นมาตรฐาน ประสิทธิภาพ ความรวดเร็วของการจัดการจราจร และการตรวจสอบความปลอดภัยของถนน ระหว่างการก่อสร้าง และบำรุงรักษาทางทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง สำหรับรูปแบบการทำงานจะมีรถปฏิบัติการอย่างน้อยสองคัน คันแรกจะบรรทุกเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ ส่วนคันที่สองคือรถกันชนปิดท้าย ซึ่งจะลงพื้นที่พร้อมกัน เมื่อถึงพื้นที่ปฏิบัติงานจะเริ่มติดตั้งกรวย โดยมีระยะจากไหล่ทางถึงหนึ่งช่องจราจรอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ เมตร รูปแบบการวางกรวยในแนวเฉียงเป็นระยะจนถึงพื้นที่ก่อสร้าง สำหรับอุปกรณ์ที่จะวางจุดแรกพร้อมกรวยชุดแรกคือไฟกระพริบ เพื่อให้ผู้ใช้ทางมองเห็นได้ในระยะไกล จากนั้นจะเสริมด้วยป้ายต่างๆ อาทิ ป้ายข้อความกำลังก่อสร้าง หรือกำลังซ่อมบำรุงทาง และป้ายลูกศรเป็นต้น หลังจากวางอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยแล้ว รถกันชนจะถอยกลับมาอยู่ในระยะที่ปลอดภัย โดยมีระยะห่างจากพื้นที่ปฏิบัติงานประมาณ สามถึงสี่ ช่วงคันรถ ซึ่งจากจุดวางกรวยจุดแรกจนถึงรถกันชน จะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัย ส่วนอุปกรณ์ไฟเตือนเช่นไฟเตือนในระยะความสูงจะเปิดไว้ตลอดขณะปฏิบัติงานทั้งช่วงกลางวันหรือกลางคืน โดยคุณสมบัติพิเศษของอุปกรณ์ไฟชุดนี้ คือผู้ใช้ทางที่ขับมาในทางตรงจะสามารถมองเห็นได้ในระยะไกลช่วงกลางคืนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ส่วนรถที่ใช้ช่องทางถัดไปหรือมุมเฉียง แสงไฟดังกล่าวจะไม่รบกวนสายตาแต่อย่างใด จากความพร้อมของบุคลากรและอุปกรณ์ทั้งหมด แขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมั่นใจว่าภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสามารถขยายการปฏิบัติงานครอบคลุมทุกพื้นที่ของมอเตอร์เวย์ นับเป็นความภาคภูมิใจของบุคลากรแขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงที่ได้ใช้ศักยภาพและความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ เพื่อให้ทุกการเดินทางบนมอเตอร์เวย์เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย